สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่าน กลับพบกับช่อง Trendline_Style กับบทวิเคราะห์กราฟประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เริ่มที่คู่แรกครับ คู่แรกครับ อี ยู ในกราฟ สี่ ชั่วโมงครับ โอเค หลังจากที่เมื่อวานนะครับ มีการไป test นะครับ test แนวต้านตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่ผ่าน ทีนี้พอไม่ผ่านนะครับ ก็เลยทิ้งตัวลงมานะครับ ทิ้งตัวลงมาตอนนี้ในราคาปัจจุบันนะครับ ซึ่งคาดว่านะครับ ในอีกสัก วันนี้ หนึ่งถึงสอง สาม แท่งเนี่ย น่าจะวิ่งลงมาที่เส้น Trendline ก่อนนะครับ เส้น Trendline เส้น day ครับ ที่เป็นเส้นนี้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นตัวตัดสินใจว่าจากเส้นเนี้ยจะขึ้นหรือว่าจะลงไปหาแนวรับข้างล่างนะครับ อ่า ด้วยด้วยแรงดึงดูดของเส้น Trendline นะครับ คิดว่าน่าจะลงมา test เส้น Trendline นี้ก่อน โอเคนะครับ ต่อมาดูที่เอ่อ ยูฟัง ยูฟังนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ ยังอยู่ในโซนที่ผมให้เป็นโซน sideway แล้วกันนะครับ ก็คือโซนนี้ก็คือระหว่างที่แนวรับกับแนวต้านนี้นะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะเบรกทางใดทางหนึ่งได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ได้มาติดที่ทั้งตัวแนวต้านแล้วก็ตัวเส้น Trendline Day นะครับ ซึ่งถ้าเกิดยัง sideway อยู่ก็คาดว่าอาจจะลงมานะครับลงมาแล้วก็ยังสวิงอยู่ตรงนี้ครับ แนวทางก็คือนะครับรอขึ้นไป หรือลงมาอย่างนี้เลยนะครับ ต้องรอที่ที่ตัวแนวรับแนวต้านนะครับ ให้เบรกทางใดทางหนึ่งก่อนนะครับ ถึงถึงควรจะ follow ได้นะครับ โอเคครับ ต่อมา จี ยู อ่า จี ยู นี้ก็หลังจากที่เมื่อวานนะครับขึ้นไป แล้วก็ทิ้งตัวลงมาเลยนะครับ ในจุดนี้นะครับ เหมือนจะขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ทิ้งตัวลงมา ทีนี้ความสำคัญของมันก็คือ ตอนนี้ จี ยู เนี่ยทิ้งตัวลงมาแล้วก็ผ่านเส้น Trendline เส้นที่เป็นเส้นรองนี้นะครับอ่าตอนนี้เคลื่อนตัวผ่าน แล้วก็ผ่านตัวแนวแนวรับแนวรับนี้ด้วยนะครับ แนวรับนี้กลายเป็นว่าตอนนี้สร้างกรอบสามเหลี่ยมอีกแล้วกลับมาสร้างกรอบสามเหลี่ยมนะครับ ในกรอบไหนกรอบนี้เลยเห็นไหมครับ กรอบนี้อ่าทีนี้จะเล่นยังไง ก็จะเล่นก็ต้องรอนะครับ <laughs> รออีกแล้ว รอให้เบรกนะครับ break trendline ลงมา test แนวแนวรับนี่เลยนะครับ หรือนะครับกลับขึ้นไปในโซนนี้เหมือนเดิม เพื่อที่จะขึ้นไป test ด้านบนนะครับ ซึ่งในกรอบสามเหลี่ยมนี้ไม่ควรเล่นครับ กรอบนี้ไม่ควรเล่นเลยอ่าต้องรอนะครับ โอเค ต่อมา ยู เจ อ่า ยู เจ นี่ก็ ทิ้งตัวลงมาเรื่อยๆนะครับ ตามที่บทวิเคราะห์ของวันสองวันที่แล้วนะครับ ก็ลงมา test ตรงนี้ละ นี่ test ตรงนี้นะครับ ก็ต้องผมมองว่านะครับ ในส่วนเนี้ยก็คิดว่าน่าจะ มีการขึ้นไปนะครับ อ่า ครับ หรือนะครับ ลงมานี้ อย่างนี้นะครับ รอดูในโซนเนี้ยว่าเขาจะเอาไง ตอนนี้ก็บอกไม่ได้นะครับว่าว่า กราฟจะเอาไงต้องรอเขาเฉลยก่อนเนาะ โอเค ยู แคด ยู แคด ครับ หลังจากที่ได้มีการลงมาตรงนี้นะครับแอดก็ได้ปิดไปตรงนี้เหมือนกัน โอเค แล้วก็ดีดเลย ดีดรอบนี้นะครับ จะเป็นการดีดรอบที่สามนะครับ จะเป็น triple นะครับ triple bottom นะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็นี่ครับ เบรกเส้น Trendline ได้ด้วยนะครับ เบรกเส้น Trendline เส้นนี้ด้วย มีโอกาสนะครับ ที่จะ retest นะครับ ขึ้นไป หรืออาจจะไม่รีแล้วก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยาก buy นะครับ ก็ buy แล้วก็ เอส แอล ที่ low นี้เลยได้เลยนะครับ อ่า low low ที่ swing low เอส แอล ที่ swing low ก็จะ สมเหตุสมผลนะครับ ที่สุดเลย ค่อนข้างชัดเจนนะครับตัวนี้ โอเค ต่อมาทองคำ ทองคำตอนนี้นะครับ ก็ ติด แนวต้านแนวนี้นะครับ ยังไม่สามารถ ผ่านขึ้นไปได้ แล้วทีนี้นะครับ ปัญหาก็คือ ยังคงสวิงอยู่ในโซนเนี้ย ก็ยังผมมองว่ายังเป็นโซนที่น่ากลัวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไป sell โซนเนี้ย เราไป เอส แอล ที่ตรงเนี้ย อาจจะมีการ swing high อีกหนึ่งรอบนะครับ swing high หนึ่งรอบเพื่อ เพื่อที่จะทำตัวลงมานะครับ swing high ไปแล้วก็ อาจจะลงมาอย่างนี้นะครับ คิดว่านะครับ หรือนะครับ หรือลงมาได้เลย อ่ะ รอดูนะครับ แต่ผมส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังไม่เข้านะครับสำหรับ ตัวทองคำนะครับ ผมจะรอตัว การ swing high อีกหนึ่งรอบก่อนนะครับ ถ้าเกิดไม่มาก็ปล่อยไปครับสำหรับผม แต่ถ้าเมื่อเมื่อลงมาตรงนี้แล้วนะครับ ลงมาในโซนนี้ก็ต้องรอดูว่า แนวรับแนวเนี้ยเขาจะเอาอยู่ไหม เพราะว่าค่อนข้างแข็งแกร่งครับ เนื่องจาก หนึ่ง สอง สาม นะครับ กว่าจะทะลุขึ้นไปนะก็จะกลายเป็นแนวรับที่แข็งแรงอยู่นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ รวดเร็ว ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็มีปัญหาก็สอบถามกันมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ